แรกนะครับ
อ่ะซิค่ะซิ
หนึ่งกรกฎาคม
ไม่พูดเลย
วันเสาร์นี้ค่ะ
อืม
ช่องเจ็ดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองทุ่มสิบห้าค่ะ
อืม
นี่มีเวลาด้วย
ขายของหน่อยว่าความสนุกเรื่องของเราที่แฟนๆจะได้เจอเรื่องแรกพี่เวียร์ขายของหน่อยค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกนะครับที่ที่จะได้ก็คือเอ่อ มันก็คือความแบบ สนุกอ่ะมันคือมันมีเรื่องราวที่
อืม
เอ่อครบครบทุกรูปแบบนะครับทั้งเอ่อในเรื่องของภารกิจ
อืม อืม
ที่ต้องทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็
ค่ะ
ภารกิจที่ทำเรื่องความรักเรื่องเรื่องหัวใจแล้วก็ จะพยายามเปิดตัวเรื่องแรกให้แบบอลังการที่สุดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ ตื่นเต้นครับไม่ไม่เคยแบบเล่นละครที่เป็นซีรีส์มาก่อนแล้วก็ เอ่อ ผมได้ดูแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็ตื่นเต้นแทนคนดูว่า อยากให้ได้ดูเร็วๆนะครับเพราะว่ามันสนุกแล้วก็
อืม
มันสนุกมากจริงๆครับก็อยากให้ติดตามนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับวันเสาร์
อืม
ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เสนอเป็นตอนแรกครับ
อืม